ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลมั่นใจจะสามารถบรรลุข้อตกลงในสัญญาใหม่กับ trent alexanderarnold ได้ก่อนสิ้นปีนี้ แข้งทีมชาติอังกฤษเหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น ท่ามกลางความกังวลของเหล่าแฟนบอลที่ยังไม่เห็นความคืบหน้าในเรื่องของการเจรจา หลังการมาของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีเรื่องให้ต้องบริหาร ทั้งเรื่องของรูปแบบการเล่น การเสริมทีม และฤดูกาลใหม่ที่กำลังมาถึง อย่างไรก็ตามสโมสรให้ความสำคัญกับการต่อสัญญากับเทรนต์เป็นลำดับต้นๆที่ต้องจัดการโดยเร็ว หลังมีรายงานว่าเรอัลมาดริดจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เทรนต์เซ็นสัญญาหนล่าสุดกับสโมสรต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นอันดับ สาม ของสโมสรที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นรองโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่รับอยู่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเฟอร์จิลฟันไดค์ที่รับอยู่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ คาดกันว่าสัญญาใหม่ของเทรนต์จะทำให้เจ้าตัวมีค่าเหนื่อยใกล้เคียงกับฟันไดค์หรืออาจจะอยู่ในระดับเดียวกัน โดยเทรนต์อยู่กับสโมสรมานาน ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่เข้าร่วมอะคาเดมี่เมื่อปี สองพันสี่ ปัจจุบันลงเล่นให้สโมสรไปแล้ว สามร้อยสิบ เกม ทำไป สิบเก้า ประตูกับ แปดสิบเอ็ด แอสซิสต์